พ่อสองคนพร้อมนี่เนี่ย
สวัสดีจ้าพี่น้อง ทีนี้จะถ่ายให้เบิ่งอีกพิธี รดน้ำมนต์นะจ้าเด้อ คือวุฒิพงษ์นั่นแหละเพิ่นเป็นอาจารย์ ด้านนี้นะพี่น้อง ได้สนใจกะได้เด้พี่น้อง <coughs> มีเสียงคือกัน รักษาคน แทนพ่อนะพี่น้อง
ว่าบอกมาอีแม่ทั้งมือว่าแม่เดี๋ยวข้าคือแม่ของข้าเขาแม่เราแม่เลยจับมันจับไปปลาเขาตัวนี้ไงอยู่
ได้อย่างเดียวได้ไหม
เออนั่งยังไงก็นั่งลูก เอานี่ออก กูหัวไม่ได้ไปอาบน้ำสาวหัว
ขออนุญาตนะคะ
จะมาลงคลิปให้มันขี่ไล่ตาปลาดำๆ
นั่นแหละดีคลิปมันยังออกดี อันนี้ไม่ใช่คลิปนะ YouTube นะทั่วโลกเลยนะ
ว่า เราเราเรียนยูทูบนี่นะคือเฮา
อ่า YouTube เขาไปเบิ่งเจ้าของได้หมู่บ้านก็มีอาบน้ำให้ผู้เฒ่าลงแล้ว <coughs> เพราะบ้านเราไม่มี YouTube เราต้องทำ
บอกไว้รดน้ำมนต์
บอกแล้ว อาบน้ำมนต์เลยจ้าเด้อ
แห้งตังรดแล้วจ้า
ฝุ่นตัง
รดแล้วจะสองมือเลยจ้า
ตังตังอัดเต็มที่พี่น้องปีนี้ <laughs> เข้าบ้าน เอาทุกช็อต <coughs> นี่คือพิธีเด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่ไทยให้เบิ่ง
ยูทูบไม่ต้องให้มันแปดนาทีบ่แม่น
แมน
ของยังสี่
อืม <coughs> ตั้งตั้งตั้งกินกาแฟ <coughs> นี่คือพิธีแบบว่า <coughs> เลย เอ่อ มีแรงบ่สำบาย ดวงบ่ดีจั่งซี้นะพี่น้อง ก็มารดน้ำมนต์นำอาจารย์ได้ อาจารย์เป้ วุฒิพงษ์หลานชายนั่นล่ะพี่น้อง
เอาไปไปต้มในแกงของตายน่ะ ไม่ก่อนนะเพราะว่าของข่อยก็เขาไฟบอกขนุนก็ตายจำปาดะ
เบิ่งต้นมะยมพี่น้อง <coughs> อันนี้ต้นมะกรูด มะกรูด อันนี้มะยงชิดเนี่ย มะยงชิด ดกดกเลยพี่น้อง <coughs> มันนี่เพิ่นก็ปลูกแล้วเรียบร้อย ปลูกแล้ว ฝนมันตกช่วงหลังหันก่อนสงกรานต์ ต่างๆต่างๆ ต่างๆ ต่างๆเตรียมกล้องแล้วพี่น้อง นั่นมาแล้วมาแล้ว ปาก ปากเราก็กิน มือหนึ่งถือกล้อง มาแล้วต่างๆมาแล้ว กวนตีน จอบอย่างเดียวต่างๆ เห็นบ่
พ่อมือนั่นว่า
โอ้ยชุดผู้ช่วยใส่บ่ได้แน่นจอกกอเลย
เพิ่นว่าแย่งตังไทยหยังบ่จ้ะมันรดน้ำมนต์จ้า
<coughs>
มาในบ้านฮอนเลยหอมาโหลดทางบ้าน
โคนน่ะพายกันมาแล้วก็โตกเลงโตกเลงมาแล้ว
มาโหลดทางบ้านจ้ะบ้าน เย็นๆจ้ะ รดน้ำมนต์จ้าอยู่เย็นเป็นสุข อยู่เจ็บตัวเป็นอยู่ดีมีของนำ
อืม
อยู่ดีมีแห้ง
โอ้ตัวน้อย
เออน้ำมนต์จ้ะ
ไม่งานกันวันนี้ไปขี่มอเตอร์ไซค์ ไม่ไปกับหมูตุ้มเข้าไปห้อง
นี่ค่ะพิธีเริ่มแล้วพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ให้เบิ่งพิธีเด้อพี่น้องเด้อ ที่รดน้ำมนต์ ของอาจารย์เปหลานชายมานี่นี่แหละ ดวงบ่ดีเหมือนสะเดาะเคราะห์น่ะนะพี่น้อง <coughs> เพราะว่าผู้ช่วยเรา ไป อยู่โรงพยาบาลแล้วสุขภาพบ่ค่อยดีเพิ่นก็เลยมา รดน้ำมนต์
อ๋อ เข้าบ้านไม่ได้มีจ้า
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้ามีสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายเด้อแบบตังๆเอาเต็มที่เลยตังๆ